ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว พบกับ TUI TV นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเกม อะไรคิวนะ อะไรคิวเนี่ยแหละ <laughs> ลืมอีก มันเป็นเกมคล้ายๆกับภาคต่อเกมซอมบี้ไอ้ที่มันมีสองภาคกันนะ แต่ภาคนี้นี่มันเล่นสู้กับคนได้ ไม่ต้องทำเอฟเฟกต์ปัญญาอ่อนได้ไหม รำคาญอะไรวะ สไน เอาไปทำหาโดนตบตายสิครับ ปลดล็อก เพิ่งเวล7เนี่ยมันก็ เล่นกับคนละมั้ง ลองไปเล่นด่านธรรมดาดีกว่า ก็มันอยู่ในเกมเนี้ย เพราะมันเล่นกับคนได้ไง การเดินมาใหม่หมด เกมซอมบี้ อ้าว ไปกดแล้วนะ <laughs> ป้าละ มันต้องกดข้างนี้ดิข้างขวาหาไปกดมวย ตายเดี๋ยวเสียเวลาแล้ว นี่ มากันต่อเลยเข้าได้ละ กระสุนมันเลี้ยวได้ใช่ไหมมันเลี้ยวได้ ยิงมือก็ตายแล้วทำไม ถ้ามันเร็วเท่ละ อ่าน คิวอ่ะ อาชีพ เร็วไปก็ไม่ดีนะเฮ้ย กี่นาทีวะเนี่ย รีโหลดเครื่องร้อน นี่ เดินรีบอะไรมึงช่วยยิงก็ได้นะ ก็ล่อแม่งเลยนี่ ชิบหายแล้ว
Hey, buddy! Covering fire!
มันก็ต้องมายิงให้มึงด้วยวะเนี่ยมึงมีปืนทำไมไม่ยิงวะ ปล่อยแม่งให้มาแดกแม่ง <laughs> นี่เก็บลูกศรชอบ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอุดิใจเย็น มันโผล่อะไรตรงนี้วะเนี่ย เอาชิบหายเครื่องร้อน ไอ้ปืนร้อน อยากไปบู๊ธรรมดาเบื่อดันสไนเฮ้ย เอ้ยเราใช้แล้ว มันเริ่มเลย ไม่ดูคลิปโง่ๆเก่งมึงไร้สาระ ก็ถ้าเล่นเนี่ยมันก็เล่นเสร็จดันเนี่ยมันก็จะให้ของมาเป็นดันดา มันก็ดีอยู่แต่ไม่ต้องซื้อ เฮ้ย เอาไปทำป้าเลยครับท่านนายอ่ะ ลองเอาไปเล่นเดี๋ยว ตายก็ตายอ่ะ <laughs> ตายก็ตายแต่มันเล่นยังไงวะ สงสัยก็ต้องเข้าเล่นแล้วนะ อยากได้ขวานคู่อ่ะ อาวุธไปชิดนั่นเจ๋ง มันได้ปืนกระลัว นั่นไงว่าละ แต่ไม่เข้าใจแล้วใคร เอาไอ้นี่ใส่ให้มันวะ <laughs> ไอ้ที่กำบัง ยิงสิครับ ไม่มียิงว่ะ รอให้มันมาตีใช่ไหมเนี่ย โอ้ยอะไรวะ เพื่อ ตีอะไรครับ โอ้มันติดอ่ะ เฮ้ยตายจะตาย อ้วนอ้วนคนเดียวเลยเฮ้ยหลุดทำไมเดินยากแท้ นั่นนะ ทำอะไรเกีย แม่งเอ้ยเห็นในรูปกะโหลกกันนะแต่เราซะหน่อยเอื้อ อย่าอย่าอย่า โอ้ย โอ้ยติดอีกแล้ว ไปใช้นี่ได้เปลี่ยง งงเดมิไซล์อะไรไงอะงงกูก็งงเหมือนกัน มึงจะเอาไอ้นี่มาใส่ทำไมวะ ฮะ ใส่ไปมันก็กันกระสุนกูเนี่ยโอ้ยของ สับแม่งขี้กากดึงกระตุกเนี่ย อะไรเนี่ยบอส หรือว่าจะใช้สไนสักหน่อย ว่าจะใช้ ลาย มัด เวลาไม่ตรงไปแม่งเนี่ยเฮ้ยดูซี่นะมันอะไรอ่ะ คุยอะไรกันกูไม่รู้ ของก็หลัว เป่าอะไรแก เย่มาด่านสอง มันคืออะไรปืนใช่ไหมปืนก็ดีนะ ปืนก็สวยงามนั่นละ มันแค่เป็นจิ๊กซอว์ป่าวะ <laughs> น่าจะใช่ มันคงไม่มาให้กันอย่างนี้หรอก นั่นไงนั่นนะ พูดยังไม่ขัดคำ เปิดโอ้โห เราจะพบเจอกับตัวอะไรใหม่ๆ เก๊กกาวคุยอะไรกันนักหนา เอา100 นัดไปไม่ได้เหรอ ไม่ได้100 นัดดิปืนอะไรไม่รู้ แมงแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเอาไปตาหน้า ทำไมใช้ซองก็บ่นใช่ไหม ซึ่งเครื่องมันกระตุกหา แล้วทำไมเวลาเดินแล้วมันชอบติดติดวะ พอชาร์จแบตมั้ง นี่ โบกอะไรมันช่วยยิงด้วย ปืนแม่งกากชิบหายพวกมึงอะ เฮ้ย กากสัสๆ อือหือ ยิงตายไหมนะปืนพวกมึงเนี่ย อ้าวอยู่ไหนอะ ไอ้ปุ่มบ้านี่ก็เอาไว้ซูมไม่ใช่เหรอ
Welcome to hell.
ปืนกากจังวะมันดีกว่าอีกนะ Headshot Headshot นี่ซูมแบบสมจริงถุยไม่เกี่ยว มันใช้ได้4 นัดเองข้างใน เอ้ยทะลุนี่หว่า เสียงเด้ ดีกับภาคเก่าเยอะเลย ชิบหายแล้วไง อะไรวะน่ะ อะไรมึงฝังอะไรที่ท้อง คนท้องเหรอครับ อย่าเรามาระเบิดกูนะ เอา อดีเฮล แล้วทำไมไม่ตายวะ ทำไมพวกมึงไม่ตาย กูตายไง อะไร
Thanks.
สร้างที่กำบังไม่ได้เหรอวะ รู้สึกว่าไอ้เนื้อนี่มันจะน้อยไปเนี่ย นอน ไม่ต้องทำเอฟเฟกต์กระโหลกก็ได้ นี่อะไรของมึง แต่ ก็รู้ว่าน่าให้ของมันดีแต่เสือก ใครก็ได้ไปเก็บนั้น20,000อีไป100ก็โอ้โหเลือดตาแทบกระเด็น อันที่สองเป็นมีด เนี่ยเป็นอันนี้ดีละ มัน เอามันไม่ได้ดิ มันใส่ช่องแรกไม่ได้นะ เซ็งเลย น่าจะใส่ได้ทุกกระบอกนะฮะ เดี๋ยวมันเข้าใจว่าเรือมันจะมาทำไมเนี่ยทำไมไม่พากูไปเนี่ย ไม่ให้กูเดินกัน ยิงซะฮะ เอามีดยิงได้ไหม เล่นหมดไม่ได้แต่มันล้อม เฮ้ยของดรอป ยิงให้เขา19ตัว แน่ใจว่ามึงยิง โอ้ย ดีว่ามันถีบได้ด้วยเฮ้ยใช้มีดดีกว่า มาเท่มีดโหดนะเว้ยดูถูก เล็กอย่างเงี้ยทิมขี้แตก เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเจ็บ มีดโหดว่ะ มีดสั้นเอง ดูปืนยิงอึดอัดที่เป็น มันจะมีซูมมันทำไมแทนที่จะทำให้กดยิงไปเลย เล็กตัวเดียวขอใช้มีดนะ หันจอลำบากลำบน เนี่ย <coughs> ปรับ ทำมาน่าจะเหมือนจริงนั่นๆซะหน่อยฮะ ซอมบี้หายตัว อย่างนี้ทำไมมึงไม่หายไปให้หมด <laughs> คุณจะได้เดินอย่างเดียวตึกตึกตึก แล้วสร้างเกมมาทำครัวอะไรกันนะ เฮ้ย เย็ดเด้ อ้าวแล้วทำไมต้องใช้ปืนล่ะ นึกว่าจะทำเป็นป้อมให้ นี่มันคืออะไรวะ มันหรือมันมีระบบที่เราตัวเป็นซอมบี้แล้วไปตีคนเล่นนะ ถ้ามีนกเลย อ๋อขึ้นมาบนรถ เอา M16 ขึ้นมาได้ไหม เอาสไนขึ้นมายิงบนรถ บับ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  ไปเอากระสุนไปแดกเอาชิบหายแล้ว มากันสองคนมันยิงกันไม่ตายวะ แล้วดูแม่งยิง888 888ตายไหมเนี่ย เชื่อเขาเลยสะอาด
Bring it, flesh face.
โอ้ตั้ง20อันใครเขาจะไปเก็บหมดนะฮะเอ้ยเก็บได้ เฮ้ยบอสใหญ่ ไหนล่ะ ไม่ใช่อ่ะ มากันหลายทิศ
Who's next?
อ้าวนึกว่าจะตรงซ้าย ขวางทำไมนะฮะ อ๋อมึงรอดอยู่ตรงนั้นได้ไง จะไปไหน อ้าวยิงโดนซะหมดเลยชิบหายละ อยากจะตายถ้าเมื่อไหร่ไอ้พวกเป็ดอะ
Zombie puree, mighty fine.
รีโหลดอีกแล้ว ไม่เข้าใจว่าพวกมึงมาทำอะไรในห้างวะเนี่ย
Damn this is
ฮะมาเข้าห้างทำไม จะมาช็อปใช่ไหม อยากเข้าห้างขนาดนั้นเลย ไม่ได้ห้างเซ็นทรัลวะ ฮัลโหลแม่ง เอ้ขอบใจมากกูไปช็อปกันนะเออเรื่องมึง แล้วกูก็ต้องมายิงผีให้ใช่ไหม อะไร ยืนแอค แบทเฮดช็อต กด อีกแล้ว ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับแต่ถ้าดาวน์โหลดเล่นนี่ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ